ชาใส่4ค่ะ4ออน
เพราะว่ามันเป็น30ออน
ไม่ใช่30ออนค่ะมันเป็นไซส์
เอ้ย
L
ไซส์ L
30 บาท
30 บาท 4
ใส่4โอเค ใส่ค่ะเทแรงมือนี้เทแรง
โอ้หก
บีบบีบ